ค่าเหนื่อยครับ 24,960 ล้านบาทโดยประมาณ
ครับ
บ้าไปแล้ว
เป็นแบบนักกีฬาพรสวรรค์100 ปีเนี่ยจะเจอสักหนึ่งคน
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีพี่ชัยคร
สวัสดีครับน้อังซีครับต้อนรับเข้าสู่คมติดขอบทางคมชัดลึกออนไลน์ครับผม
บ อืม
ในช่องทางออนไลน์ต่างๆนะฮะยังไงฝากแฟนๆนะที่ชื่นชอบในสไตล์เล่าข่าวกีฬาพูดถึงเรื่องราวต่างๆแบบนี้
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคมชัดลึกออนไลน์ของเราหน่อย
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาแม่กระแสดีมากหลังจากที่ขยี้พรีเมียร์ลีกแล้วก็เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรูเบนอโมริม
ครับ
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศครับไปดูกูรูของน้องซีเนี่ยเป็นกูรูเลย
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
อเมริกันเกม
ครับ
ผมเห็นเรื่องราวนี้แล้วผมถึงกับโอ้โห ใครวะ
ครับ
เพราะเราไม่ค่อยได้ตามไง
ครับ
พี่ใช้ก็บ้าแต่ฟุตบอลพี่ใช้วันนี้ดีมากเลยในการที่จะฉีกออกมากับเรื่องราวของนักกีฬาคนหนึ่งที่โคตรยิ่งใหญ่เลย แล้วยังเล่นอยู่ด้วย
ยังเล่นอยู่
วันนี้น้องซีจะเล่าให้ฟัง
ครับ
วันนี้น้องซีคุณต้องเป็นพระเอกเลย
นี่วันนี้ใส่เสื้อญี่ปุ่นมาเลย
อย่าบอกว่าเป็นฮิเดโตชินากาตะ
ไม่ใช่ครับเป็นโชเฮโอตานิบุรุษผู้เขย่าวงการเบสบอลครับ
Okay.
สุดยอดคนนี้
กับค่าตัวมากที่สุดในโลก
ก่อนมาเล่นเบสบอลคุณพ่อนี่ทำยางนะ
ทำไมครับ
ยางรถยนต์โอตานิ
โอตานิ <laughs> ไม่ใช่ โอ้โห
แหมกูเตรียมมาเล่นจากบ้าน
เกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน
กูเตรียมมาเล่นจากบ้านเลยดีนะซีเกิดทัน
ครับ <laughs>
โชเฮโอตานิเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยคือใคร
ครับ เขาเนี่ยเป็นชาวญี่ปุ่น รักในการเล่นเบสบอลมาตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าถ้านอกอเมริกาแล้วพี่เห็นว่าก็คงญี่ปุ่นเนี่ยบ้าเบสบอลมาก
ครับ
เบสบอลนี่กีฬาอันดับหนึ่งญี่ปุ่นนะ
Okay.
อันดับหนึ่งใครว่า
ไม่ ใช่เจลีกนะ
ไม่ใช่ฟุตบอลนะครับ
ใช่ใช่
มิโตมะยังสู้เบสบอลไม่ได้นะครับ
สู้ไม่ได้ครับ
ครับ
บอกเลยนักกีฬาเบสบอลนี่คือ the best
อืม
the best
รองจากกีฬาพื้นบ้านอย่างซูโม่เคนโดก็มีเบสบอลนี่แหละที่เป็นยอดนิยมที่สุดอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น
ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
อ่ะแล้วไงต่อน้องจือ
คุณพ่อเนี่ยเป็นนักเบสบอลสมัครเล่นคุณแม่นี่เป็นนักแบดมินตัน
พูด
ระดับประเทศโชเฮโอตานิเนี่ยเป็น pitcher
pitcher คือ
มือขว้าง แล้วก็เป็นได้ทั้ง batter มือตีเป็นได้ทั้งสองทางเขาเรียกว่า
โอ้โห คนอะไรแม่งเก่งขนาดนั้น
two way ผู้เล่นแบบ two way เล่นได้ทั้งรุกและรับ
แปลกๆ
ถ้าเป็นซามูไรเนี่ยญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าดาบสองมือ
ซามูไรไม่แปลกหรอกแต่ไอ้ซีหันมาเป็นได้ทั้งรุกและรับ
Okay.
อ่า
กูฟังแล้ว <laughs> เสียวๆไงไม่รู้
เกมรุกและเกมรับครับพี่ชัย
โอเคครับโอ้โอเคครับรุกและรับโอเค
เขาจะมีแมตช์การแข่งขันอยู่แมตช์หนึ่งเป็นการแข่งขันระดับมัธยมเบสบอลชิงแชมป์แห่งชาติของญี่ปุ่นโคชิเอง
โคชิเอง คืออย่างเงี้ยต้องบอกก่อนญี่ปุ่นเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานของกีฬาต่างๆอย่างฟุตบอลเนี่ยก็จะมีฟุตบอลมัธยมที่
อืม
แม่งคนดูเยอะกว่าเจลีก
ใช่ครับ
คนดูเป็น 5-6 หมื่นคนน่ะ
โคชีเองนี่ก็เหมือนเป็นความฝันของนักกีฬามัธยม
เหมือนกันซึบาสะก็เกิดจากที่เนี่ยเฮียวงะก็เกิดจากฟุตบอลระดับมัธยมเนี่ยแหละ
ครับ ครับ ครับ
อิตาโอตานิเนี่ยโชเฮนี่ก็เป็นสุดยอดอีกคนหนึ่ง
ครับ
ที่เกิดจากรายการนี้
รายการนี้นี่ก่อตั้งก่อนเมเจอร์ลีก
โอ้ยเยอะ
ก่อนลีกอาชีพของญี่ปุ่นอีก
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ถึงแม้ว่าทีมโรงเรียนเขาเนี่ยจะตกรอบแรกๆแต่ฟอร์มเขานี่โดดเด่นมากทำลายสถิติ
เออ แล้วไงต่อ เออ
ขว้างลูกเนี่ย
เออ
160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำลายสถิติของนักเรียนมัธยม
บ้า จริงเหรอ โอ้โห มึงเป็นเด็กแต่มึงมีแขนที่ทรงพลังอ่ะแน่นอนเพราะมึงทั้งรุกทั้งรับนี่เอง
ครับ ด้วยความที่เขาตัวใหญ่ด้วยครับ
มึงขว้างโอ้โห190กว่า
190 กว่า
ขว้าง160กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่สุดยอดเลยนะ
สุดยอดครับทำให้ทีมจากเมเจอร์ลีกเนี่ย
เฮ้ย
สนใจเขาที่จะเซ็นสัญญาข้ามไปเลยจากมัธยมไปเล่นเมเจอร์ลีกเลย
ที่จะ ขนาดนั้นเลย
อย่างบอสตันเรดซ็อกก็สนใจ LA Angels ก็สนใจ LA Dodgers ก็สนใจในช่วงนั้นแต่ตอนนั้นเขาคิดว่าเขายังไม่พร้อมที่จะไป
แล้วไงต่อ อ๋อคือยังเป็นเด็กมัธยมเนี่ยกำลังจะขึ้นมัธยมปลายเนี่ย
ครับ
เฮ้ยแม่ถ้ากูกระโดดข้ามไปเลยเดี๋ยวกูพลาดทำไงวะเนี่ยยังเด็กอยู่
มัน ครับ ครับ เขาเลยเลือกเล่นให้กับฮอกไกโดนิปปอนแฮมไฟเตอร์ซึ่งเป็นทีมดังของลีกเบสบอลอาชีพของญี่ปุ่น
นี่
ครับผม
ก็เลยตัดสินใจเล่นในบ้านเกิดก่อน
ครับ
แล้วทางนั้นเป็นยังไงฮะ
โอ้โหพาทีมคว้าแชมป์ได้
สุด
MVP
โอ้โห
ติดทีมออลสตาร์โอ้โหแหลกลานเลยครับ
เออเหอ เออ
ด้วยความที่เขาเป็นแบบนักกีฬาพรสวรรค์100 ปีเนี่ยจะเจอสักหนึ่งคน
โอ้
เขาบอกอย่างนี้เลย
จริงจริงจริงถ้ามึงได้ทั้งรับทั้งรุกกูยอมจริงๆนะฮะ
โอ้โห ครับ สุดท้ายครับได้ไป เซ็นสัญญากับ LA ลอสแอนเจลิส
ใช้เวลากี่ปีเล่นในลีก
เล่นในลีกใช้เวลาประมาณ5ปีใช่ครับ
ได้ 5-6 ปีนะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจได้ย้ายไป
ครับ
ในเมเจอร์ลีก
อันดับหนึ่งของโลก
คือต้องบอกก่อนเบสบอลเนี่ยลีกที่ใหญ่สุดก็อยู่ที่นั่น
อยู่ที่อเมริกาใช่ครับ
ชาติอื่นเขาเล่นไหมนอกจากญี่ปุ่นกับอเมริกามีไหม
มีครับมี
มีใช่ไหม
เกาหลี
เอาเกาหลีก็เล่น
เกาหลีก็ชื่นชอบเบสบอลครับครับ
ต่อ
ตอนนั้นเนี่ยย้ายไปแรกๆเนี่ยได้ค่าเหนื่อย3ล้านต่อปี
ถือว่าเยอะไหม
3ล้านดอลลาร์
เยอะไหม
ก็ ปกตินะครับ
ปกติใช่ไหมไม่เยอะไม่น้อยสำหรับ
ครับผม
rookie
ครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แชมป์กับ LA Angels เนี่ย
อืมอืม
แต่เขาก็ติด ทีมยอดเยี่ยม
อืม
ตั้งแต่ 2021 2022 2023 3 ปีติด
โอ้โห
ทีมออลสตาร์
เก่งมาก
ครับ
ย้ายไป 2017-18 ได้ ดาวรุ่งยอดเยี่ยมหลังจากนั้นติด
ครับ
MVP ของลีก 3 ปีติดต่อกันเลย
ครับ
สุดๆ ติด All Star ด้วยชื่อของโชเฮเลยกลายเป็นสุดยอด
ครับ
นักเบสบอล นะที่เก่งกาจคนหนึ่ง
ครับ
ที่ของญี่ปุ่นแล้วก็ของเมเจอร์ลีกด้วย
ครับผม
หลังจากนั้นเจ้าตัวย้ายทีม
ห
อันเนี้ยพี่ชอบมากเลย
ลังจากหมดสัญญาเนี่ย LA Dodgers
ของ
เสี่ยทอดโบลี่
ท็อดด์โบลี่คือใคร
ทอดโบลี่คือเจ้าของเชลซีเขาเป็น
เจ้าของเชลซี
co-owner ของ LA Dodgers ด้วย
กำลังจะบอกเลยนี่นะฮะที่มันเชื่อมโยง
ครับ
LA Dodger เนี่ยตัดสินใจเซ็นทางด้านของ
ครับ
โอทานิซังเนี่ย นะฮะมาร่วมงานพี่ชอบมากเลยสัญญา10 ปี ค่าเหนื่อยครับ700 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทย 24,960 ล้านบาทโดยประมาณ
ครับ
บ้าไปแล้ว10 ปี
มากกว่าประธานเป้มากกว่าเมสซี่มากกว่าโรนัลโด
เมสซี่บอกกูกลับมาเตะ2 รอบกูกลับมาเกิดใหม่เตะ2รอบกูยังไม่ได้เงินขนาดนี้จากค่าแรงนะจากค่าแรงนะนี่ย้ำจากค่าแรงนะ
ครับ แต่ว่าเมสซี่เป็นจากค่าแรงจากค่าแรงไม่ใช่ระดับปีนะถ้าระดับปีเมสซี่ก็เยอะเพราะว่าเขาแค่
ใช่
3-4 ปีครับ
โอ้โหโคตรโหดเลยนะ
ครับปัจจุบัน พาทีมชาติญี่ปุ่นคว้าแชมป์โลกในปี 2023 นัดชิงชนะ
เก่งกว่าอเมริกาอีก
อเมริกาชาติคู่ปรับตลอดกาลโอ้โหสุดยอดครับ
โอ้โห โอ้โห เก่งโคตร
และเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยม MVP ในปีนั้นโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
โอ้โหเนี่ยฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักกีฬาเบสบอลจากญี่ปุ่น คนหนึ่งนะฮะรับเงินขนาดนี้
ครับ
พาทีมคว้าแชมป์โลก
ครับ
โอ้โหอะไรมันจะป่านนั้นวะเนี่ยเก่งที่เป๋ง
เขาบอกว่าปฏิบัติตัวดีทั้งในสนามและนอกสนาม ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ เทคนิคของเขาคือการนอน10 ชั่วโมงขึ้นไปพี่ชัย
โอ้โห
เขาให้เวลาให้ความสำคัญกับการนอนมาก
มีหน้ามันตัวสูงมันนอนเยอะนี่สูงเกือบ2
ครับ
เมตร 190 กว่า
เป็นนักกีฬายุคใหม่ที่ดูแลสุขภาพร่างกาย
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยพอ
29 ปีแต่เขาบอกว่าเบสบอลเนี่ย10
ก็ยัง
ปีอีก10 ปีเล่นได้สบายมาก
สุดยอดจริงๆถ้าเก่งมันต้องแบบพรสวรรค์ด้วยและพรแสวงด้วยก็ฝึกซ้อมดูแลตัวเองไม่ใช่ว่าเก่งแล้วกูก็ไม่หลับไม่นอน
ครับ อืม อืมใช่ครับ
นะมันมีเยอะนะครับนักกีฬาที่ชีวิตพังไปเพราะตัวเองเก่งแต่กูก็มุ่งไปอีกทางหนึ่ง
ครับ
นะฮะอ่ะนี่คือเรื่องราวของโชเฮ
โอตานิ
โอตานิ ผมมาคุ้นนามสกุลมากอย่างที่บอก นะฮะเคยได้ยินนามสกุลตั้งแต่เด็กแล้วโอตานิ
ครับ
สุดยอดครับน้องซี
ครับ
กับเรื่องราวของโชเฮโอตานิ
นักกีฬาที่ค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลก
อ่ะนะครับนี่คือเรื่องราวของโชเฮโอตานิครับกับ EP นี้ของเราครับในคมติดขอบคมกริบวันนี้ลาไปแล้วครับหมดเวลาครับสัปดาห์หน้าจะมีอะไร ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะวันนี้พี่ชัยกับน้องซีลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดมันทุกอย่างที่คุณมีนะครับเรื่องราวของกีฬาเป็นเรื่องที่คุณต้องรู้ครับ